คำเตือน คลิปทุกสั้นเป็นแนวทางสำหรับภาพยนตร์แต่ละเรื่องจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงแต่จัดทำเป็นผู้ชอบเสพในตามหลากหลายหากได้มีเจตนาอันตรายหรือทำให้เกิดความเดือดร้อนแก่บุคคลหรือหน่วยงานใดหากข้อมูลไม่ถูกต้องหรือผิดพลาดประการใดทางผู้จัดกราบขออภัยเป็นอย่างสูง
สวัสดีค่ะ วันนี้มีภาพยนตร์ต่างประเทศมารีวิวแล้วก็มาสปอยให้ฟังค่ะ ชื่อเรื่องว่าฉลาดเกมโกง ชื่ออ่าต่างภาษาอังกฤษว่า Bad Genius อ่าก็คือฉลาดเกมโกงเวอร์ชันต่างประเทศเนี่ยแหละค่ะ โอเค เป็นภาพยนตร์ของปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ระยะเวลาของหนังคือ หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบหก นาทีค่ะ ช่องทางรับชมคือ Netflix Netflix Thailand อ่ามีภาคไทยค่ะ โอเค คือจริงๆอะไม่ต้องรีวิวอะไรค่ะ คือ คือมันคือหนังรีเมคอะค่ะอืมเริ่มต้นยังไงจุดจบเป็นยังไงอันนี้น่าจะเหมือนต้นฉบับอยู่แล้วแต่แค่ระหว่างทางค่ะชั้นเชิงการเล่าแบบเนี้ยต้องเกริ่นก่อนว่าผมมาชอบเวอร์ชันหนังของพี่บาสมาก พี่บาสที่ผู้กำกับ เรียกผมเรียกเวอร์เวอร์แรกแล้วนะคะเวอร์แรก ชอบมากเหมือนพี่บาสแกคือบอกกาวายประเทศไทยอะค่ะ ภาพยนตร์แกแบบเซ็กซี่ มีชั้นเชิง art ภาพศิลป์ มีจังหวะดึง แต่ก็ไม่ได้แบบดึงเอื่อยมากเหมือนภาพยนตร์ญี่ปุ่นที่แบบสองชั่วโมงที่แบบ เป็นแนวแนวนี่แบบดึงแบบในตอนที่ต้องดึง เร็วในตอนที่ต้องเร็วไหมคะอืม เป็นเหมือนเป็นพี่ฝองกาวายประเทศไทยเลย อืม แล้วก็เวอร์ชั่นซีรีส์ที่พี่เจ้านายพี่จูเน่ได้ผมเรียกเวอร์สองนะคะ พี่เจ้านายก็เล่นดีเล่นดีเหมือนเป็นหนังเรื่องแรกเขาเอยซีรีส์เรื่องแรกเขาใช่ไหมคะเออพี่จูเน่ก็เล่นดีน่ารักด้วย อืมดูไม่ออกว่าเป็นคนที่บ้านดีเป็น <laughs> อืมพี่เจ้านายคนทำไมถ้าดูไม่จนอ่ะผมบอกเลยแม้ว่าแต่เล่นดีขนาดไหนอันนี้ แล้วก็ก็เลยเป็นที่มาของเวอร์ชันที่ผมต้องเก็บค่ะ คือชอบเวอร์ชันแรกเลยต้องตามเก็บมาเรื่อยๆอืมเวอร์ชันสองเวอร์ชันที่เป็นซีรีส์เห็นได้พี่ชื่ออะไรนะพี่ พี่อะไรมาไอ้สิพะอ่ะเวอร์ชันเวอร์ชันแรกได้พี่ พี่เจมส์อ่ะมาเล่นมันก็เลยยิ่งดูมี Impact ในฝั่งของของของตัวบ้านรวยอ่ะ อืมกวนกวนอืม แล้วก็อ่าแล้วแต่อันนี้ผมขออนุญาตมาขยายความเรื่องของรีเมคแล้วกันนะคะ เผื่อแบบเออ รีเมคในความรู้สึกของผมของใจผม ยกตัวอย่างของอ่าภาพยนตร์เกาหลีชื่อเรื่องว่าอิลมาเล่ น่าจะปีสองพันสองพันหนึ่งสองพันสองประมาณเนี้ยค่ะ อืม แล้วก็พระเอกคือพี่ที่เป็นพระเอกค่ะ Squid Squid Game อะค่ะ อ่า Squid Game แล้วก็นางเอกก็คือจวนจีฮุนสมัยผมเขาเรียกจวนจีฮุนนะแต่ไม่รู้เรียกจริงๆชื่อ จริงพี่เขาอะไรเป็นหนังรักแทบจะติดอันดับ หนึ่งในสิบของผมเลยหนังรักตลอดกาลที่ผม ดูเลยอะค่ะคือชอบมาก ด้วยเนื้อเรื่องเขาแล้วก็ด้วยมีฉากมีความ art ความศิลป์การทีวิวต่างๆก็เลยเป็นที่มาของรีเมคซึ่งฮอลลีวูดเอาไปผมจำได้ว่าวอร์เนอร์หรือค่ายไหนเอาไปนะคะแล้วก็เอาตัวเอก ตัวเอกพระเอกก็คือพี่เคียนูรีฟจอห์นวิกเราแล้วก็พี่แซนด้าบูร็อก อ่าไม่ต้องแปลกใจค่ะคู่ขวัญจากสปีดซึ่งมีข่าวและในและนอกจอ เหมาะสมกันทุกอย่างมาเล่น แต่ด้วยณตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดนะ อืม เหมือนเขา tribute tribute ไปหน่อยอะ tribute tribute ของต้นฉบับไปหน่อยเอาปมต่างๆมาก็ใส่ไปแต่ความอินการแสดงหรือการอะไรมันไม่วัฒนธรรมไม่เหมือนกันอยู่แล้วค่ะ มันเลยอินไม่เหมือนกันผมจำได้ว่าเละเทะถามผมนะแต่ถ้าผมมีเวลามีไม่ได้แบบมีโอกาสผมจะหามา ผมเจอแล้วล่ะค่ะในไม่แน่ใจว่าดูช่องไหน Max หรือ Prime หรือ Disney Plus แต่ว่ามีภาคไทยผมเลยยังไม่ดูถ้ามีโอกาสผมจะดูผมจะกลับมาด้วยดูในตอนณตอนอายุขนาดนี้แบบสามสิบปีผ่านไปผมอยากรู้ว่าจะเกิดเป็นยังไงขึ้นมุมมองจะเปลี่ยนไหมเพราะผมรู้สึกว่าตอนนั้นดูเละเทะมาก อืม แล้วก็อีกอันหนึ่งไออีกอันหนึ่งเรียกว่าไม่ดูเลย เป็นซีรีส์ยิปซีรีส์เกาหลี ชื่อว่า Startup Startup ที่เป็นหัวหน้าฮง อ่าหัวหน้าฮงชื่อจริงเรียกจำชื่อพี่เขาไม่ได้ อ่า แล้วก็โดซานอันนั้นเอกก็เป็นพี่อ่า อ่าแบจีซูมิสเอ เวอร์ชั่นซีรีส์ทำดีเล่นเร็ว มีความรู้มีอะไรใส่เข้ามาเต็มเลยผมผมอวยมาก แต่ว่าประเด็นคือเป็นโหเป็นซีรีส์ที่ระดับ ผมว่าดีมากๆ คนดูถ้าถาม ถ้าถามสิบคนที่เคยดูมา ผมว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์ต้องบอกว่าโคตรดี อืม อันนี้ ดีจริงๆค่ะดีจริงๆดำเนินเรื่องเร็วปมต่างๆ การขยายปมต่างๆ ดูดูดีดูสมบูรณ์แบบมาก แล้วก็อ๋อไอ้ง่ายน้อง น้องรักเบอร์สองผมอ่ะก็ชอบเรื่องนี้ จนแบบเขาบอกเขาแต่งตัวแนวโดซานเลย เป็นแบบแนวไอทีหนุ่มไอทีใส่เอยนะอ่า Nike Air Force สีขาวกางเกงยีนแบบ คือใครดูใครก็อินค่ะมันสนุก อืม สนุกเป็นเรื่องที่แบบ อืมถามว่าแก้แค้นหรือปมเลยคือทำให้มันสนุกได้ค่ะ อืม แล้วก็อีกอันหนึ่งอันนี้คืออันนี้คือดี อันนี้ยกตัวอย่างนี้ก็คือว่า อ่า Edge of Tomorrow พี่อ่าทอมครูซ อ่า กับพี่พี่ พี่ผู้หญิงเอมิลี่บัชอ่าอ้าว พี่เขาแซวว่าถ้าจะมีภาคสองก็ต้องรอให้พี่ทอมครูซเลิกเล่นอ่า Mission Impossible ก่อนอ่ะที่พี่เอมิลี่แซวอ่ะอืมอันนี้คือสร้างจากการ์ตูนญี่ปุ่น ผมไม่นับว่ารีเมคได้ไหมเพราะว่าไม่เคยสร้างเป็นหนังมาก่อน แต่ว่าที่ผมชอบคือการตีความใหม่ โอ้โห ผมขออนุญาตหยาบนะว่าโอ้โหดีดีแบบดีสัตว์หมาเลยค่ะ อืมแบบดีดีเหี้ยเหี้ยเลยค่ะแบบแบบเหี้ยอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าคือดีเหี้ยเหี้ยไปเหี้ยสองตัวเลยค่ะ แบบดีแบบเหี้ยสองตัวเลย คือดีเหี้ยเหี้ยอืม คือแบบทำมาให้แบบ การ์ตูนเวอร์ชันการ์ตูนอะคล้ายๆกันไงแต่ว่าดูแล้วมาทำเป็นหนังอะสนุกมาก การ์ตูนผมก็ไปอ่านก็สนุกนะ มีสองเล่มจบของค่าย ค่ายเน็ตมั้งถ้าจะไม่รู้ถ้าเป็นพินเนชั่นอ๋อโอเค อันนี้ก็เลยเป็นที่มาของต่อยอดมาจากความหมายของรีเมคที่ผมเดี๋ยวเขาเข้าใจผมแล้วก็ อ่าต่อมาคือการ tribute คือการคารวะต้นฉบับ ผมแบ่งเป็นสองประเภทนะคะ คือสมมติถ้าการที่จะ tribute ได้คือต้องเป็นต้นฉบับก่อนใช่ไหมคะ พอ tribute ที่แบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือว่าหนึ่งคือสำหรับทำทำเวอร์ชันนี้เพื่อ tribute สำหรับคนที่ไม่ดูภาคแรกเวอร์ชันแรก อ่าเพื่อให้เขารู้ว่าฉากนี้เราเก็บไว้ให้นะ เราทำเพื่อให้ให้เห็นนะ อืม แล้วก็แต่อีกประเภทหนึ่งคือคนที่ดูเวอร์ชันแรก แยกเป็นสองผมแยกแค่สองประเภทนะคะห้าสิบห้าสิบเป็นเหรียญที่ผมเคยบอกกันมันเป็นการ flip อะการการดีดกันเหรียญมีสองด้านอะ เพศประเภทที่สองเขาที่ดู เขาดูเวอร์ชันแรกแล้ว อืม ผมก็ไม่รู้นะคำแต่คำตอบจากคำถามนี้ยังไง แต่ว่า เอาตัวผมเป็นต้นต้นต้น อ่า ต้นของสมการเนี้ยกัน อืม ก็สำหรับคนที่ผมอ่าคนที่ดูเวอร์ชันแรก และก็จะมีสองประเภทเหมือนกันห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนคือชอบมากกับไม่ชอบเลย อันนี้ขีดไปทางแล้วนะคะ ชอบมากกับไม่ชอบเลย อ่า อย่างที่ถ้าไม่ชอบเลยปล่อยผ่านง่ายเลยไม่ต้องสนใจไม่ดูรีเมคต่อหรอกดูภาคแรกดูเวอร์ชันแรกเสร็จก็ไปต่อเลย แต่คนที่ชอบ ชอบเวอร์ชันแรก อย่างผมเนี่ยตามมาฉลาดเกมส์โกงเนี่ยตามมาต้องดู ต้องดู ถามว่าฉากสวยๆที่เขามีในอันหนึ่งต้อง tribute ไหม ถามผมไม่จำเป็น เพราะว่าถ้าถ้ามันเป็นแกนหลักอยู่ต้องเอาอะก็อาจจะใส่ได้ถ้าไม่จำเป็นอะไม่ไม่ต้องใส่ ถามผมนะ แต่ tribute ก็ tribute แค่พอประมาณ คือด้วยการคารวะฉากนั้นอะโหผมรู้สึกดีผมชอบ อืม แต่ว่า พอใจเวอร์คนที่ดูเวอร์ชันแรกมีสองประเภทใช่ไหมคะคนที่ดูไม่ดู คือคนที่ดูมาแล้วเวอร์ชันแรกมันประทับใจเขาไปแล้ว เขา move on ตามไม่ได้หรอกตามสถิติ ที่ผมหามาที่ผมถามมานะคะ อาจจะถามมาจากไม่กี่ประเภทหรอกไม่ได้ละเอียดขนาดนั้น แต่ว่า ถามมาแล้วว่าถ้าคนที่ชอบเวอร์ชันแรกชอบฉากแรกฉากนี้พอมา tribute ไปแล้วอ่ะ เหมือนกับทำให้เหมือนเป๊ะฉากทางวางมุมกล้องวางอะไร จริงๆมันก็เหมือนเหมือนลูฟี่อะลูฟี่ภาคคนแสดงที่เป็นฉากที่นามิบอกช่วยด้วยแบบ เออขอร้องแหละช่วยด้วยเงี้ย แต่ที่แบบลูฟี่เดินมามันแน่อยู่แล้วในการ์ตูนผมอ่านผมน้ำตาไหลเลยนะ ถามว่าในหนัง tribute มา น้ำตาไหลไหมน้ำตาไหลเหมือนกัน คือด้วยด้วยเขาเรียกถ้าเป็นคำของอ่าโหนกระแสด้วยบริบทของมัน อ่า คือต้องเหตุการณ์ต้องมี แล้วถามว่าต้องทำให้เหมือนต้นฉบับไหมอันนี้ต้องทำอันนี้เห็นด้วย แต่บางอย่างที่ไม่ต้อง tribute ก็ต้อง tribute ก็ได้ ไม่ต้องทำให้เหมือนทุกอย่างก็ได้ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเป็นข้อต่อที่ผมจะถึงจะรีวิวนะเดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องนี้ก่อน โอเค อ่ะ พอคนที่เขาดูเวอร์ชันแรกเขาชอบก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวผมขอขอนึกถึงอ่ การรีเมคที่ผมว่าไม่ค่อย work อันนี้ขอมาพูดไปก่อนนะที่ความรู้สึกผมนะชัตเตอร์กดติดวิญญาณเวอร์ชั่นไทยโคตรโหดโคตรอันตราย ทุกอย่างคือเปิดศักราชของยุคถ้าเป็นของญี่ปุ่นก็ยุคเฮเซใช่ไหมโชวะมาเฮเซ ของเราก็เหมือนกันยุคที่แบบอ่าแม่นาคพระโขนงของพี่อุ๋ยนนทรีไกลๆที่ผีเป็นอีก อีกแบบหนึ่งชัตเตอร์มาเลยฮะผีขี่คอในตำนานนี่ค่ะเปิดศักราชจนเป็นที่มาของอ่าอะไรนะสี่แพร่งต่างๆนานาที่เป็นเวอร์ชันแฝด อืมเขาพี่พุ่มกับแกโหดร้ายมากกับหนังผีลัดดาแลนด์เนี้ยทำไงให้น่าคนดูหนังผีน่ากลัว เมื่อก่อนเราเจอจูออนกันหนำมาแล้วใช่ไหมคะผีกระดูกคล้ายกระดูกเนินมาเจอผีไทยอ่ะ เออถ้าออกก็ กูกูเอากูหาแดกที่ไหนอ่ะกูเอาไอ้แดกเออเนี่ยเจอผีมาตามหลอกหลอนเท่าไหร่อันเนี้ยไม่ work ชัตเตอร์ แล้วก็อันนึง Departed โอ้ อันนี้หนังของบรมครู เดี๋ยวผมจำเดี๋ยวนะขอต้องขอ stop ไปเลยแป๊บนึงนะคะ มาแล้วค่ะของบรมครูคือมาร์ตินสกอร์เซซี หนังทุกอย่างของ โหของของพี่เขาอะ บอกเลยว่าสุด สุดติ่งเลยและเรื่องเนี้ย ก็ได้อ่าเขาเรียกอะไรนะแป๊บนึงนะ ได้พี่ดีอ่า <laughs> ลีโอนาร์โดอ่ะ พี่ เสียเสียได้ลีโอนาร์โดดิคาปิโอมา แล้วก็ได้มาร์ค ไอ้แมทเดมอนมาก่อนแล้วก็ได้มาร์ควอลเบิร์ต แล้วก็ได้พี่แจ็คนิโคลสัน ดูชื่อหลายชื่อสิค่ะ ผมจำได้ดีทำดีตีความในในแบบแต่ว่า คือ Infernal Affair เวอร์ชันที่เขา ตามหาเหลียงเฉวยภาคแรกค่ะตามหาพี่เหลียงอะ ตามไล่ล่ากันไปแล้วต้องไปมาเจอกันแล้วในในในร้านขายเครื่องเครื่องเครื่องไหนนะลำโพงอะเครื่องเสียงเออแล้วทำไมนั่นกันแบบหาตัวเขาไม่เจอโหลุ้นระทึกมาก พี่เอ๋โอ้เรียกคุณลุงเดี๋ยวคุณลุงมาตินทำ ทำไม่ถึงขนาดนั้นน่ะเออทั้งที่โหบรมครูของเรา Godfather Taxi Driver Wolf of Wall Street อย่างเงี้ย Irishman เนี่ยที่ได้รางวัลไป Shutter Island เนี้ยหลอกแล้วหลอกอีก อืม แบบโห ผมจะบอกเลยว่า คือ ทีบิวมันก็ดาบสองคมอะถามผมนะอืมวันนี้ขนาด คุณลุงเขายังไม่รอดเลยอะ แต่อาจอาจอาจจะดีในระดับนั่นแหละแต่ว่าคือ หมูหมูอ่อนเวอร์ชันแรกได้ อีกอย่างที่ดีก็อดซิลล่าค่ะ ก็เซลของเวอร์ชันญี่ปุ่น รีเมคไปครั้งแรกที่เป็นปี สองพัน อ่า ก็พอดูผ่านผมดูได้นะ ไม่ได้แย่ขนาดแบบ ต้องมาขนาดนั้นนะแต่พอยุคใหม่ๆที่เป็นก็อดซิลล่าไปอยู่ในอ่า MonsterVerse อะค่ะ โอ้โห เรียกว่าดีงาม แล้ว Godzilla Minus One เอามาทำก็ดีงาม กลายเป็นว่าแบบอันเนี้ยสูสีคู่คี่อยู่ในไทม์ไลน์เดียวกันเลย อืม โอเค ที่อยากพูดเรื่อง tribute อะไรมา เพราะว่า อ่าผม ขออนุญาตขึ้น spoil เลยกันนะคะ โอเค ขออนุญาตเข้าได้นะคะสิบเก้า แปดเจ็ดหกสี่สองหนึ่งศูนย์ไปค่ะสบายขึ้นค่ะ ทีมงาน งาน ชอบจริงๆ ชอบตรงแบบขึ้นเลยทีมงาน โอ้โห ที่ว่าเรื่อง tribute ที่ต้องพูดถึงอ่ะที่ต้องคารวะต้นต้นฉบับอ่ะ เพราะว่าเริ่มมานักแสดงชื่อลิน ลินคัง เป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นลูกครึ่งเหมือนลูกครึ่งเอเอเชียเอเชียค่ะ ลูกครึ่งจีนลูกครึ่งประมาณนี้ค่ะภาษาพูดเพราะว่าพูดมีชื่อจีนอยู่พูดภาษาจีนได้ ลินคัง เป็นลินดาไหมถ้าจากทีบิวขนาดนั้นเป็นลินดาไหมเออ เป็นลีเป็นลินดาไหม แล้วก็พี่พระเอกเราชื่อแบงค์แบงค์โค แบงค์โคทีบิวทำไมชื่อ ผมถามหน่อย พี่ไปใช้ชื่อแบบโอ้โหแบงค์เฉยๆก็ได้ เพราะเอาง่ายๆคือเหมือนเขาเรียกอะไรนะเหมือนอ่า เหมือนเหมือนพระเอกอีกฝ่ายค่ะโมเดลฟองคนบ้าอะไรเออลุคสกายวอล์กเกอร์อย่างเงี้ยค่ะนามสกุลที่แบบ แปลกๆอ่ะเออหมาป่าเงี้ยเดินบนอากาศอย่างเงี้ยเออ คือแบบ คือ อันนี้มาไม่ตั้งชื่อแบงค์เพียวๆเลยเหมือนลินดากับแบงค์อะ ปกติผมว่าก็ต้องมีคนชื่อธนาคารเหมือนนั้นน่ะ เออเหมือนคนชื่อออฟฟิศอะมันก็ต้องมีอะตั้งชื่อไปเถอะ ไหนๆมันก็ไหนๆแล้วค่ะผมก็เล่นเนี่ยเรื่องทีมิวไม่ต้องทำก็ได้แบบเนี้ย ผมถึงเจนละลากมันตรงเนี้ยว่าไม่ต้องทำก็ได้มั้ง ชื่อแบบเจนกับโจเจนกับริชาร์ดอะไรเงี้ยแพทริกเงี้ยเอออะไรก็ได้อะลินกับ เออ <laughs> โอเคมา นักแสดงไม่รู้จักใครสักคนเลยค่ะอืม เอาจริงแต่เขาบอกว่าเราจะเล่นเรื่องไอ้มุดพี่พี่พี่จีนมีฟาเดอร์เคยบอก ว่าบายพี่นางเอกจะเป็นใครรู้จักแต่คุณพ่อที่เป็นในเรื่องหมอแปลกค่ะอันนี้กราบขออภัยเนื้อเรื่องไม่แย่ทำทุกอย่าง production ดีหมดเลย ดีหมดเลยแต่ว่าผมมาอินภาคแรกไงทุกอย่างที่มันติดตาตึงใจของที่ผม move on ไม่ได้ค่ะอืม แต่ชื่อเรื่องยัดเข้ามาแล้วไม่ทำให้รู้สึกดีขึ้นเลย ไม่ทำให้ผมรู้สึกดีขึ้นเลย <laughs> จริงๆอืม แล้วก็ทีบิวอันหนึ่งคือการที่ขึ้นฟอนต์เต็มเต็มจอ ฟอนต์ที่อธิบายถึงเหตุการณ์ว่าว่าการทำรายการไปสอบ ที่เมืองซีแอตเทิลขึ้นเมือง ไปสอบเหตุการณ์ที่จะทำอะไรขึ้นเหตุการณ์มา อืม ผมก็เลยบอกว่า แล้วก็ความเหลื่อมล้ำผมยังไม่รู้สึกว่าแบบยังไม่ไม่ได้โดนบูลลี่ในโรงเรียนแม่เพราะอเมริกาเขาเป็นมีมีเขาเรียกว่าขึ้นชื่อเรื่องการบูลลี่ใช่ไหมคะอย่างที่พวกเธอทีเรซันวายหรือหนังต่างๆนานาที่มีการบูลลี่พวกเด็กเนิร์ดหรือเด็กป่ะ เออแต่กดดันเรื่องเรื่องจนอ่ะมันต้องโดนหนักกว่านี้ทำให้แบบผมไม่รู้นะอันนี้ผม คือผมแค่รู้สึกผมไม่แค่อ้างเฉยๆผมรู้สึกว่ายังไม่กดดันขนาดนั้น ความเหลื่อมล้ำเฉยๆพ่อแม่ก็ยังไม่ดูจนด้วย ดูพี่เอกธเนศเล่นดิ ดูจนจนพ่อลินน่ะเป็นพี่เอกธเนศนะ พี่เอกธเนศคือคุณธนินน่ะอืม เล่นได้แบบโหคือพ่อจ้างสารอะพ่อไม่พูดอะไรพ่อเป็นพ่อที่อยากให้ลูกเข้าโรงเรียนมากมันตึงตาตึงใจผมเวอร์ชันแรกอะทั้งที่ผมดูรอบเรียนผมไม่ดูบ่อยแต่ผม ใส่ในหัวสมองแล้วผมชอบเออพอมาดูก็เลยแบบโอ้ไม่เลย แล้วฉากลุ้นฉากเดือดฉากอะไรก็แบบ มันยังไม่แบบ ผมว่าต่างหนังตาเบน่าทำได้โหดได้ได้เถื่อนกว่านี้แต่รู้สึกว่าก็ยังไม่ถึงมันก็รู้สึกว่า ยังไม่เท่าที่ควรนะคะอืมถามว่าดูได้ไหมดูได้ดูได้เลยไม่เสียเวลาหรอกดูได้เลยอืม แต่ผมมา move on ไม่ได้ แล้วผมเจอแต่ต้นเรื่องไปผมเข้าใจแล้วพี่ชายผมเขียนเขียนเหน็บแนมเขียนด่าไว้ก่อน พี่ชายผมเป็นเป็นแบบใส่มาก่อนผมแล้วผมอ่านแล้วแวบผมไม่กล้าอ่าน spoil แกผมกลัวเดี๋ยวแก spoil ไงผมไม่เคยอ่านพอมาแบบ โอ้เข้าใจละแต่มันเล่นเล่นชื่อมันดู <laughs> มันดูขัดขัดจิตขัดใจอะค่ะถามผมนะ เออแล้วผมดูภาคไทยอะมันเป็นชื่ออะไรก็ได้มั้งอืม เออประมาณนี้แต่ว่า ระหว่างทางหนังดูได้นะคะผมไม่ได้บอกหนังไม่ดีนะดูได้ดูเลยนะเออแต่ด้วยการแสดง ด้วยสีหน้าท่าทางก็ไม่แย่แต่ด้านเจอพี่นนท์ เออพี่นนท์กุลเจอพี่แบบพี่เจมอะฉากที่กวนกวนโทษนะคะกวนตีนอะ พี่เจมเล่นโคตรกวนตีนอะ เออแต่เป็นเป็นไอ้คนบ้านรวยที่มันน่าหมั่นไส้จริงๆอะมันกวนตีนอะเออ แล้วก็ก็เลยแบบไปไกลคือเด็กเด็กบ้านรวยใน ใน ในหนังพวกหนังอเมริกันมันมีเยอะที่เราเคยดูใช่ไหมคะ สตีฟเลอร์เงี้ยอะก็บ้านรวย อ่ะสตีฟเลอร์กับบ้านสตีฟเลอร์แมนพายไงแล้วก็หนังทั่วไป ในหนัง I Know What You Did อย่างเงี้ยก็มีทุกคนที่เป็นพวกแกนบ้านรวยบ้านรวยนักกีฬาที่มันแบบมันต้องมากกว่านี้ค่ะ เอ้ยนี่มันดูเฉยๆอ่ะอืมไม่รู้นะ ประมาณนี้ค่ะที่ที่ที่เหน็บแนมไม่มีอะไรหรอกดูได้ดูไปเถอะผมแค่เหน็บแนมออกตลกเฉยๆอืมประมาณนี้ค่ะโอ้ วันนี้สุดท้ายละสุดท้ายจริงๆแล้วไม่นานคลิปนี้ไม่นานค่ะ ฉากจบ ฉากจบดีสัตว์ ดีสัตว์เลยผมบอกเลยฉากจบดีสัตว์เป็นสิ่งเดียวที่ดีงามสำหรับผมที่ทำให้ผมมารีวิวคือฉากจบเลยเพราะไม่งั้นนะผม ผมไม่อยากมารีวิวคนเสียเวลาไปดูไงคะฉากจบดีมากที่ฉากที่พ่อของไอ้บ้านรวยค่ะที่ที่หนึ่งในสี่คนตัวหลักอ่ะ อ่านางเอกก็ไปเอาคืนแล้วขอให้ทำการการสอนการอะไรคือ บิดไปอย่างหนึ่งแล้วขอนู่นขอนี่ขอให้ช่วยพระเอกขอให้นู่นนี่นั่น อ่ะจนฉากที่แบบ ผมจำได้ในเวอร์ชันแรกมีอย่างนี้ไหมแต่พอที่ถามอ้าวแต่ไม่ขอตัวเองเลยเหรอ แล้วคือเหมือนพ่อเขารู้พ่อเขารู้ทุกอย่างให้เขาพูดครั้งแรกว่าไม่รู้นะแต่ทำวิธีก็ได้ให้นี่กลับมาเป็นคนของตระกูลเพราะดูแล้วไม่มีทางได้มาเป็นคนของตระกูลได้ที่สามารถสอบเข้าเรียนที่นี่เพราะเหมือนเป็นเป็น ตระกูลของบ้านรวยเขาจะไออีอีพี่บ้านรวยเนี่ยเขาต้องเข้าโรงเรียนต้องเข้าแบบเอกชนไอ้ต้องเข้ารัฐบาลขอโทษค่ะรัฐบาลทั้งตระกูลมีเนี่ยไม่มีทางเข้าก็เลยขอให้นางเอกช่วยทำอะไรก็ได้เงี้ยเหมือนเขารู้ตั้งนานแล้วล่ะเขาไม่เลือกวิธีการก็ให้เขาส่งใบปลิวใบโบชัวให้อะว่า อ่าเรียบเรียที่เขาส่งให้ ถ้าเอาคิดดูก่อนแล้วกันนะฉากที่เขาคุยตอนแรกเขาถอยมาจนฉากสาธิตนั่งคุยในห้องดำอ่าผมก็เลยบอกโอเค แต่ดีงามมากเขาไปในก็ต่อรองนี่มีฉากที่นี่นะที่ไปล้างทำลายนะต้องติดคดีแล้วนั่นคือเด็กก็รอบพ่อเด็กฉลาดมากใช่ไหม อ่ะสุดท้ายพ่อพ่อไอ้ตัวร้ายไอ้ไอ้พ่อคนรวยตัวร้ายตัว คนรวยนี่ก็ฉลาดกันเขาถามไม่ขอไปได้เองเหรอ เดี๋ยวไม่ค่ะ บอกกิ้งเดียวก็เข้าได้เลยนะไอ้โรงโรงเรียนไอ้ดนตรีเนี่ยที่อยากไปเนี่ยอ๋ออยากรู้คู่ควรหรือเปล่าแบบ คือในยะที่ผมรู้สึกคือแบบ เหมือนนางเอกนางเอกก็ก็กวนตีนคืนอ่ะแบบ <laughs> กูไม่อยากขนาดนั้นกูแค่เอาว่ากูคู่ควรไหมอืมเพราะว่ากูไปได้อยู่แล้วคือเขาเก่งนะเขาก็เล่นเปียโนเก่งเลยเนี่ยเขาไปได้อยู่ละแต่เขาแค่พูดอ่ะแล้วฉากเขาโอเคอีแล้วถ้าเขาพูดกันพูดกันดีๆอ่ะไม่ได้พูดกันด้วยเขาพูดกันได้ชั้นเชิงไม่พูดด้วยอารมณ์แบบผมก็เลยชอบฉากนี้มาก จะบอกโอเคสุดๆอืมดีงาม ประมาณนี้ค่ะอืมโอเค ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับฟังกันสุดท้ายนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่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 ะ